สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ไม่ออกใบรับรองการไปเล่นลีกต่างประเทศให้อีดายองกับอีแจยองจากสาเหตุการบูลลี่เพื่อนสมัยเรียนนะครับ ในวันที่ 27 สิงหาคม 2564 นะครับจากกรณีของอีดายองและอีแจยองสองคู่แฝดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้ ถูกขุดคุ้ยพฤติกรรมรวมหัวกันรังแกเพื่อนร่วมชั้นเมื่อ 10 ปีก่อนทำให้โดนโทษแบนจากสมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้หรือโคโวกับสโมสรฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ อย่างไม่มีกำหนดและไม่ได้ส่งชื่อลงแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาลนี้ทำให้ทั้งสองกลายเป็นนักกีฬาที่ไร้สังกัดก่อนที่ PAOK สโมสรวอลเลย์บอลในประเทศกรีซ จะพยายามดึงตัวอีดายองกับอีแจยองไปร่วมทีมซึ่งการไปเล่นลีกต่างประเทศนักกีฬาจะต้องมีใบรับรองการโอนย้ายระหว่างประเทศหรือ ITC อย่างไรก็ตามทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB ไม่สามารถออกใบอนุญาต ITC ให้ทั้งคู่จึงได้มีการประสานงานมายังสมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้เพื่อเจรจาความเป็นไปได้ในการออก ITC ให้กับทั้งสองคนแต่ทางโคโวปฏิเสธที่จะออกใน ITC เนื่องจากการออกใบอนุญาตให้กับนักกีฬาที่ไปแข่งที่ต่างประเทศมีข้อกำหนดว่านักกีฬาจะต้องมีความประพฤติดีไม่มีประวัติด่างพร้อยหรือต้องโทษดำเนินคดี นะครับอันนี้ก็ มองอีกมุมหนึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับสำหรับทั้งสองคนทั้งอีดายองและอีเจยองก็ไม่ได้เห็นศักยภาพของเธอนะครับ ถือว่าเป็นที่น่าเสียดายแต่ในมองอีกมุมหนึ่งถือว่ากฎหมายหรือการบูลลี่นะครับเป็นความรุนแรงของทางเกาหลีใต้นะครับที่ไม่สามารถยอมรับได้อย่างง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ